더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남아 이미
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ตอนนี้น้องตรีก็อยู่ที่อำเภอภูเขียวอำเภอภูเขียวก็ขึ้นกับจังหวัดชัยภูมินะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ก็นี่คือถนนหมายเลข 201 นะคะ ก็น่าจะลากยาวจนถึงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้นะคะ เส้นทางนี้น้องตรีก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองอำเภอภูเขียวนะคะ จะผ่านตัวเมืองผ่านตลาด แล้วก็จะมุ่งหน้าไปสู่อำเภอชุมแพนะคะ วันนี้นะคะน้องตรีว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ภูผาม่านนะคะ ก่อนจะไปถึงภูผาม่านกับผานกเค้า ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่อำเภอภูเขียวกันก่อนนะคะ และตรีก็จะรีวิวเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไปนะคะ ทุกคน เพราะว่าวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าอำเภอภูเขียวก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งนะคะ ทุกคนที่เจริญมากเลยนะคะ ดูนะคะ เสาไฟ เสาไฟทั้งสองข้างทาง เป็นเสาไฟแรงสูงนะคะ ข้างฟากขวามือตรีเป็นเสาไฟแรงสูง ส่วนซ้ายมือน่าจะเป็นเสาไฟที่ใช้แบ่งไฟเข้าบ้านนะคะ ทุกคน แต่เบื้องขวามือที่ว่าสูงๆน่าจะเป็นเสาไฟแรงสูงนะคะ และเกาะกลางถนนก็สวยมาก ถนนก็หนึ่ง สอง สาม ถนนหกเลนนะคะ หกเลนก็เป็นแปดเลนกับเลนซ้ายมือสุดตรีนี้เพิ่นเรียกว่าเลนอะไร เลนก็น่าจะนับเลนเหมือนเดิมนั่นแหละนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ก็เจริญมากเลยนะคะ แบบอยู่ที่อำเภอภูเขียว โอ้โห เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ปั๊มน้ำมันนี้ทั้งใหญ่ทั้งกว้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใกล้จะถึงตัวเมืองหรือว่าเส้นทางผ่านตลาด นี่ก็ถึง ถ้าพูดว่าเป็นตัวเมืองไหม นี่ก็เป็นตัวเมืองนะคะ ทุกคน ก็คือตัวหน้าไปนี่ก็จะเป็นทางแยกเข้าตลาด หรือว่าไม่ใช่ว่าแยกหรอก ก็เป็นเส้นทาง ถ้าพูดถึงว่าถนนอยู่ที่ภูเขียว มันจะมีเส้นถนนที่ว่าเลียบเมืองเนาะทุกคน เราไม่อยากผ่านตัวเมือง เพราะว่าถนนที่เข้าจากจุดนี้ไปจะเป็นถนนแค่สองเลนนะคะ จากสามเลน จากหกเลนจะขยับเข้ามาเป็นสองเลนนะคะ จะค่อนข้าง ถ้าพูดว่าแคบไหม ก็เป็นถนนสองเลนนะคะ จุดนี้จะมีตลาดนะคะทุกคน จุดนี้นะ เป็นศูนย์รวมเศรษฐกิจเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน จุดนี้จะเป็นศูนย์รวมเศรษฐกิจ เพราะว่าจะมีตลาด เบื้องขวามือน้องตรีจะมีตลาด แล้วก็ห้างพาณิชย์ ห้างใหญ่ๆ ห้างขายมอเตอร์ไซค์ ห้างขาย แล้วก็ร้านค้าร้านขายเต็มไปหมดเลยนะคะ จุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เสาไฟ ดูเสาไฟนะคะ อาจจะถนนตรงนี้จะเป็นสองเลนนะคะ ถ้าออกจากตรงนี้ไปนะคะ ออกตรงนี้ไปก็เลี้ยวขวา ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป เขาเรียกว่าไปตรงอะตรง <laughs> นี่ไม่รู้ว่าจะตรงยังไงนะคะทุกคนอุ้ยนะคะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสี่แยกถ้าตรงไปนะคะ ถ้าตรงไปก็จะเป็นไปเกษตรสมบูรณ์นะคะ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะมีป้ายบอกอย่างนี้นะคะทุกคนข้างบนนะคะ ตรงไปอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะคะ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอชุมแพเนี่ยค่ะก็ตรงนี้จะเป็นสามแยกนะคะ ตรงนี้นะคะข้างหน้านี้จะเป็นสามแยก ดูเกาะกลางถนนเพิ่นปลูกต้นไม้ใส่สวยมากเลยนะคะแต่ตอนนี้น้องตรีจะเลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวามุ่งหน้าสู่อำเภอชุมแพนะคะ เพราะว่าภูผาม่านนะคะ ทุกคนเพราะว่าภูผาม่านก็จะอยู่ที่อำเภอชุมแพเนาะภูผาม่านหรือว่าอยู่อำเภออยู่มันจะมีอำเภอภูผาม่านหรือเปล่านะคะ อันนี้จะเป็นวัดนะคะ เบื้องขวามือน้องตรีเป็นวัดนะคะ ทุกคนไม่ใช่คฤหาสน์นะคะ แต่สวยมากนะคะ สวยมาก วัดอยู่ที่เมืองไทยมีสถานที่แต่ละสถานที่มีแต่สถานที่ใหญ่โตแล้วก็สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ บูรณะได้ออกแบบแบบสวยมากๆเลยนะคะ งามมากๆ อันนี้จะเป็นบึงอันนี้เพิ่นเรียกว่าบึงอะไรเนาะน้องตรีก็จำไม่ได้แล้วจะมีบึง อันนี้เพิ่นเรียกว่าหนองผักปังหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนจะมีสถานที่ท่องเที่ยวโดยเพิ่นจะมีสะพานนะคะสะพานเลาะริมบึงหรือว่าเลาะริมหนองนะคะ ทุกคนแล้วก็มีศาลาให้นั่งพักเป็นสามศาลามีแต่แบบสวยแล้วก็สะอาดร่มรื่นตอนเช้าตอนเย็นนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวมาวิ่งออกกำลังหรือว่าจะมีผู้คนมาวิ่งออกกำลังกายเลาะเขื่อนไปเลยนะคะ จุดนี้ก็จะมีทั้งโรงเรียนแล้วก็มีศาลประจำจังหวัดนะคะศาลประจำจังหวัดชัยภูมิประจำอำเภอภูเขียวนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่อำเภอชุมแพกันจ้า ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน
넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.
영원할 것만 같았던 그때의 너와 내가 다시 시작한다면 바뀌었을까? 그럴 리 없겠지. 넌 또 항상 내게 lie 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 lie. Bye bye bye, leave me bye. There's no reason why, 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my mind. Bye bye bye, leave me by. There's no reason why, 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my mind. 더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내게 네 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye bye bye, leave me by. There's no reason why, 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me bye. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me bye. But you still in my my mind, in my mind.
ตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะมาถึงโรงงานน้ำตาลนะคะ แต่ก่อนน้องตรีก็เข้าใจผิดเนาะคิดว่าโรงงานน้ำตาลขึ้นกับอำเภอชุมแพนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ ขึ้นกับอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิอยู่เขตชัยภูมิอยู่นะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นเขตรอยต่อนะคะทุกคนน่าจะเป็นเขตรอยต่อเพราะว่าไปอีกไม่ไกลก็เข้าเขตอำเภอชุมแพนะคะ ข้างหน้าน่าจะมีการจัดงานนะคะ ทุกคนแบบเพจมองเห็นรถแบบ ต่อคิวกัน มีร้านขายด้วยนะคะ อยู่เขตนี่ค่ะนี่ยังอยู่เขตภูเขียวนะคะทุกภูเขียวนะคะใกล้จะถึงโรงงานน้ำตาลแล้วอีกไม่กี่กิโลก็ถึงโรงงานน้ำตาลนะคะ ก็มาถึงจุดนี้นะคะน้องตรีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตรีต้องกราบขอโทษขออภัยน่าจะมีการจัดงานไม่รู้ว่างานอะไรนะคะ ทุกคน อยู่แถวคูโบต้าเนี่ยเป็นป้ายคูโบต้าภูเขียวนะคะ แล้วก็จะมีร้านขายของอยู่ข้างหน้าน่าจะมีการจัดงาน อะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนเพราะว่ารถเพิ่นติด แบบเพิ่นโลติด กันยาวเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศใกล้จะถึงโรงงานน้ำตาลแล้วถนนจุดนี้บอกได้เลยว่าสวยมาก แบบเป็นถนนที่กว้าง สุดๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ข้างหน้าก็เข้าเขตโรงงานน้ำตาลแล้วจ้าเป็นโรงงานน้ำตาลที่ใหญ่โตจริงๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
이젠 내겐 이 자리는 없어.